อ่ะเพราะฉะนั้นนะไปดูทางฝั่งรัฐบาลกันบ้างพร้อมแค่ไหนในส่วนของการชี้แจงนะครับศึกซักฟอกหรือว่าศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยฝ่ายค้านในรอบนี้ทางเลขาของพรรคเพื่อไทยนะฮะคุณสรวงศ์เทียนทองบอกแน่นอนครับอันนี้เป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านที่ต้องตรวจสอบทางรัฐบาลอยู่แล้วนะครับบอกว่าก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมเช่นเดียวกันนะฝ่ายค้านก็คงจะทำเต็มที่และก็ไม่กังวลฮะหากมีการพูดถึงปมชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจพาดพิงไปยังคุณทักษิณเพราะว่าคุณทักษิณเป็นคนนอกนะฮะถ้าเกิดว่าทำจริงก็เสี่ยงจะโดนฟ้องเองฮะโดยคุณสรวงศ์เทียนทองนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์นะครับถึงประเด็นที่ทางฝ่ายค้านเนี่ยเขาเตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านเขาอยู่แล้วที่ต้องเปิดอภิปรายซึ่งการที่ขออภิปรายในกรอบเวลาถึงห้าวันเนี่ยอันนี้ท่านสรวงศ์ย้ำนะครับสุดท้ายต้องตกลงกันระหว่างวิปสองฝ่ายนะก็คือทางฝั่งของฝ่ายค้านและรัฐบาลแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คุยกันส่วนถามว่ากังวลหรือไม่ที่ฝ่ายค้านก็คงจะซัดเรื่องกรณีชั้น สิบสี่ อย่างหนักแล้วเกี่ยวข้องกับคุณทักษิณชินวัตรมาอภิปรายในศึกครั้งนี้ นะครับแน่นอนครับทางด้านของคุณสรวงศ์เนี่ย ก็พอฟังคำถามแล้วก็บอกก็บอกว่า จริงๆแล้วคุณทักษิณเป็นคนนอกนะ คุณทักษิณเนี่ยถ้าเป็นคนนอกแหละถ้าไม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกี่ยวข้องอะไรกับรัฐบาลนะคุณสรวงศ์ว่าแบบนี้ดังนั้นจึงต้องไปดูเนื้อหาด้วยแต่เอาละในมุมมองของรัฐบาลเราก็พร้อมจะตอบอยู่แล้วครับลองฟังดูฮะ
<laughs> ท่านก็จริงๆแล้ว ท่านก็เป็นบุคคลภายนอกนะครับ อย่างแรกแล้วก็ผมก็ไม่ยังไม่แน่ใจว่า ตัวท่านทักษิณเองเกี่ยวอะไรกับรัฐบาล หรือการทำหน้าที่ของรัฐบาลนะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้องดูเนื้อหาครับ แต่ว่าทางเราก็พร้อมจะตอบอยู่แล้วครับ
อืมนี่ฮะทางด้านของคุณสรวงศ์ก็ขำเล็กน้อยนะครับแล้วก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าคุณทักษิณเกี่ยวอะไรกับรัฐบาลนะครับคุณสรวงศ์ยืนยันว่ารัฐบาลไม่ได้มีความกังวลใดๆที่จะถูกซักฟอกในครั้งนี้พร้อมตอบในทุกประเด็นและก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีอะไรเลยเถิดรุนแรง เพราะว่าเชื่อว่าพี่น้องประชาชนติดตามฟังอยู่ว่านี่คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจการปฏิบัติหน้าที่ของรัฐบาลดังนั้นหากฝ่ายค้านอภิปรายออกไปนอกประเด็นก็จะส่งผลเสียต่อฝ่ายค้านเองครับแล้วก็บอกว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้มีการพูดคุยกันเรื่องการเตรียมความพร้อมรับศึกอภิปรายกันในเบื้องต้นแล้วแต่ยังไม่ได้มีการระบุตัวบุคคลนะฮะอย่างถ้าหากมีการอภิปรายถึงตัวนายกรัฐมนตรีเนี่ย
แต่สิ่งที่ผมอยากจะได้ยินจากนายกวันนี้ในที่ประชุมสภาครับ ว่าท่านต้องการจะยกเลิก โครงการดังกล่าวเพียงแต่ชะลอไว้ก่อนเพื่อให้เกิดความรอบคอบ แต่ในเมื่อวันนี้นายกหลีกเลี่ยง
ก็ต้องให้ท่านนายกมาตอบเอง
เงียบ
และท่านก็ยืนยันว่าท่านจะมาด้วยตัวเองอยู่แล้วด้วยนะครับ
ตีกรรเชียงไม่มาตอบไม่รับผิดชอบต่อสภาครับ
ส่วนประเด็นที่
ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ท่านประธานจะต้องมอบหมาย
คุณทักษิณให้สัมภาษณ์นะครับ ในเชิงหยอกว่าโอ๊ยถ้าจะพาดพิงขนาดนั้นเดี๋ยวตัวเองจะไปนั่งฟังหลังบัลลังก์ประธานสภาให้เนี่ยอันนี้คุณสรวงศ์ก็ชี้แจงว่าท่านคงจะพูดเล่นเฉยๆฮะ
โดยเป็น